ก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายหน้ามนคนหัวล้านอีกแล้ว <laughs> ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับ วันพฤหัสที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 นั่นเอง รถก็เริ่มทยอยมาแล้ว ซึ่งมีรถอยู่ข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปดูแล้วก็เอารถมาจัดโชว์ข้างหน้าด้วย แต่วันนี้นะครับ ก่อนที่จะเอารถมาโชว์นะครับ จะมาทำอะไรเห็นเจ้าตัวคันนี้ไหมคันนี้ไหมเดี๋ยวจะบอกว่ามันจะเป็นรุ่นไหนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขยับลงไปด้านล่างแหมออกมาด้านหน้านี่หน้าดำจริงๆ ถอยเข้าไปข้างในคืนมันจะได้ดูดีนิดนึงนะครับ FC ถามมาว่าพี่ต่าย ไอ้ตัว Z เนี่ยมันมีสัญญาณการขโมยจริงจริงหรือเปล่าทำไมทำยังไงมันก็ไม่ดังวะ <laughs> แล้วทำยังไงมันจะดังเหรอวะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันไปว่าทำยังไงมันถึงดังอ่ะไปดูกันมาแล้วก็คันที่จะพาไปสาธิตให้ดูนะครับก็จะเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่จะปล่อยในวันนี้คันนี้ก็ต้องถือว่าโอ้โหมันเป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นของเซลล์หนึ่งนะเดี๋ยวพี่ต่ายต้องขออนุญาตขยับลงไปไว้ด้านล่างก่อนเพราะเดี๋ยวต้องเอารถใหม่ขึ้นมาโชว์เอ้าคันนี้เฉลยนิดหนึ่งก็ได้คันนี้นะครับมันเป็นเจ้าตัวเกรด Z นั่นเองดูจากด้านท้ายเห็นไหมเป็น Space Cab Highlander 1.9 เกรด Z ราคา 786,000 บาทนะมันเป็นสีขาวไซบีเรียนรุ่นนี้นะครับใครที่เลือกรุ่นนี้ก็จะได้กันชนท้ายเป็นแบบ built-in ติดตัวรถมาเลยนะเราไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วพวกกระบะนะครับเราก็มีการติดตั้งให้อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวรถนะแต่ว่าตัวรถที่ได้มาจากโรงงาน โป่งล้อตัวนี้นะครับมันก็จะมีออกแบบมาจากโรงงานเลยแล้วก็ที่สำคัญนะตัว Max นะครับตัวนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะเราได้ Max 17 ลายสปอร์ตมาจากโรงงานเลยแล้วก็ยางของมันที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone โอ้ถือว่าเป็นยางที่ดีมากๆเลยรุ่นนี้เชสซีใหญ่มากนะครับรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้ดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวบันไดข้างเนี่ยมันมีมาให้จากโรงงานเลยโอ้โหใครซื้อรุ่นนี้ไปคุ้มมากๆนะระบบความปลอดภัยมันก็ครบด้วยสำหรับเจ้าตัวเกรด Z คันนี้ ABS นะครับถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นทางลาดชัน 786,000 โอ้คุ้มจริงๆเลยนะครับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by LED ไฟ Daylight มีมาให้นะครับเลนส์โปรเจคเตอร์ควบคุมทิศทางของหลอด LED ที่ใช้ในการส่องสว่างก็มีมาให้เหมือนกันถูกใจสุดๆไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวไฟตัดหมอกที่เป็นหลอด LED และที่สำคัญนี่ มันมีกระจังหน้าใหม่มาด้วยนะครับกระจังหน้าของมันเนี่ยปี 2022 สำหรับใครที่เลือกเจ้าตัวเกรด Z นะครับก็ได้มาทั้งความหรูหราและก็ความปลอดภัยนะเห็นเจ้าตัวที่ปัดน้ำฝนไหมการที่มันจะขึ้นไปอยู่แบบนั้นได้นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะยกขึ้นไปเลยมันมีวิธีเดี๋ยวจะทำให้ดูละกันนะทำไปหลายคลิปแล้วแหละแต่บางท่านก็อาจจะยังไม่ได้สังเกตรวมถึง FC ที่ติดตั้งเข้ามาใหม่ด้วยที่ติดตามเข้ามาใหม่ด้วยแล้วรุ่นนี้นะครับมันจะมีสัญญาณการขโมยเข้ามาด้วยสัญญาณการขโมยทำไมมันไม่เห็นดังสักทีเลยพี่ต่ายมันดังในกรณีไหนนะครับเอาเป็นว่า ถ้าเราเปิดนะเปิดกุญแจเปิดประตูของรถเนี่ยเปิดเจ้าประตูตัวนี้เดี๋ยวเช็คก่อนว่าล็อกไหมถ้าล็อกนี่ก็แสดงว่าสัญญาณกันขโมยมาทำงานนะเนี่ยเห็นไหมมันจะบอกมี security system เนี่ยสัญญาณกันขโมยภาษาอังกฤษก็อ่านมั่วๆกันไป อ่ะตอนนี้เสียบกุญแจรอละ เห็นไหมก็คือมันก็จะมีเสียงร้องแล้วก็มีไฟกระพริบแบบนี้นะเสียงอาจจะดังนิดนึงแล้วทีนี้จะทำให้มันหยุดทำยังไงก็มันจะมีตัวปลดล็อก นี่ถ้าเป็นกุญแจของมันเนี่ย มันก็จะหยุดร้องนั่นเองสำหรับราคา 786,000 บาทเราก็รู้เคล็ดลับกันไปบ้างแล้วเล็กๆน้อยๆตอนนี้เราขยับเขาลงไปไว้ข้างล่างดีกว่าไป นอกจากมันมีสัญญาณการขโมยมันยังมีสัญญาณถอยนะทุกคนถ้าลักษณะมันเป็นแบบนี้นะก็แสดงว่าเราเข้าเกียร์ถอยหลังแล้วกล้องทำงานนะครับแล้วก็มีเสียงเตือน3ครั้งเวลาที่เรา ดูกล้องนะกรุณามองซ้ายมองขวามองกระจกมองรอบๆตัวรถที่ดีด้วยนะบางทีมัวแต่มองกล้องอย่างเดียวที่ไหนได้เสาอยู่ด้านข้างตรงกระจกนั่นเองหลังจากที่เราลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการล็อกกุญแจนะครับล็อกกุญแจปึ๊ก30 วิระบบการขโมยสัญญาณการขโมยมันก็จะเริ่มทำงานถ้าเราไปไขอีกครั้งหนึ่งมันก็จะร้องแง้วแง้วแง้วแบบเมื่อกี้นั่นแหละก็ตื่นกันทั้งหมู่บ้านเลยทีเดียวนะครับคันนี้นะครับก็จะเป็นของ พี่เน็กนั่นเองเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นะครับคันเมื่อกี้ของเซลล์หนึ่งก็จะเป็นเกรด Z เหมือนกันแต่ว่าเจ้าตัว สีประตูเจ้าตัวสีประตูไม่ใช่สีสี่ประตูสิเวลามีสีขาวมันจะไม่เหมือนกับขาวแคปนะเจ้าตัวนู้นขาวธรรมดาขาวไซบีเรียนแต่ว่าถ้าตัวนี้มันเป็นสีขาวมันจะเป็นขาวมุกโดโลไมต์ขึ้นมาทันทีเลยซึ่งเจ้าตัวสี่ประตูเนี่ยราคามันจะแพงสีขาวราคามันจะแพงกว่าสีทั่วๆไปอย่างเช่นสีบรอนซ์เงินเป็นต้นและคันที่จะถูกเลือกไปจอดโชว์ด้านบนนะครับเป็นคันแรกก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด ZP เกียร์ธรรมดาสีขาวมุกโดโลไมต์เจ้าตัว Z ก็เป็นสีขาวมุกแบบนี้นะคันนี้นะครับราคาอยู่ 972,000 บาทซึ่งพี่ต่ายจะไปจอดวางนะครับตำแหน่งให้มันหันหน้าเข้าเจ้าตัว V-Cross นั่นเองซึ่งต้องถอยหลังเข้าหาเสาแล้วก็เวลาที่จะเข้าไปตัวรถนะง่ายๆมากๆด้วยความที่มันเนี่ยเป็นกุญแจอัจฉริยะนะหรือว่าเจ้ากุญแจ push start ของเรานี่แหละนะมันจะสามารถกดเปิดประตูได้แล้วก็สตาร์ทรถนะเราไม่ต้องเซาหากุญแจเอากุญแจไว้ในตะกร้าห่าง 80 เซนเรากดแบบนี้แล้วก็เปิดได้เลย นั่นก็หมายความว่าถ้ามันเปิดได้นะครับแสดงว่าต้องมีกุญแจอยู่ในตะกร้าอันนี้แต่เป็นดอกไหนเราก็ยังไม่รู้แต่มันต้องมีสักดอกนะรุ่นนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปภายในตัวรถเนี่ยมันก็จะสามารถปรับเบาะได้นะครับปรับให้พอดีก่อนมันเป็นที่นั่งที่แบบปรับไฟฟ้าได้ตะกร้ากุญแจนะครับพี่ต่ายก็สามารถวางไว้แบบนี้เลยมันมีน้ำหนักเบานะครับน้ำหนักมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับไม่ได้ทำความเสียหายให้กับเบาะแล้วทีนี้กุญแจมันอยู่ภายในตัวรถแล้วมันสามารถกดเจ้าปุ่ม push start ตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เพื่อสตาร์ทได้เลยเหยียบคลัตช์หนึ่งเหยียบคลัตช์แล้วก็กด1ครั้งนะครับก็สตาร์ทได้แล้ว แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวพี่ต่ายก็จะไปถอยรถมานะก็เดี๋ยวเรารอรู้แล้วกันไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ <laughs> ถอยแล้วถอยแล้ว กำลังนะทุกคน อดใจรอนิดหนึ่งเรากำลังจะขึ้นไป นี่เปิดไฟโชว์เปิดไฟโชว์เปิดให้หมด ติ๊ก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  มีความสุขแต่หัวล้านนี่แหละเนาะ ไม่มีคนถ่ายให้ถ่ายคนเดียวนะครับคืนเคงกันไป มวนคัก ตัวแอร์มันแรงมากเลย เด็ก เนี่ยมันมีกล้องนะลืมให้ดู นี่แล้วตอนนี้จะเป็นรถที่จอดอยู่ด้านหลังนั่นเองเดี๋ยวเราไปเลือกกันว่าเราจะเอาคันไหนไปโชว์กันบ้างเมื่อกี้เรามี V-Cross 4 V-Cross M 1 คันตัว ZP เกียร์ธรรมดา1คันนะครับที่จะเลือกไปคันหนึ่งก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด Z สีเทาแลมโบมี FC ถามมาว่ามีรถให้ดูไหมแต่ถามวันหยุดตอนนั้นรถยังไม่เข้าตอนนี้เข้าแล้วนะคันนี้ราคาอยู่ 747,000 บาทเด้อ 747,000 บาทอ่ะเอาคันนี้แหละ1คันเราต้องเลือกไปอีกทั้งหมด 3-4 คันด้วยกันนะแล้วคันไหนอีกจะเป็นเจ้าตัว S ละกันเจ้าตัวเกรด S ละกันเพราะว่าตัวเตี้ยล้อกระทะเรายังไม่มีให้ดู Space Cab 1.9 เกรด S คันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ 610,000 บาท610,000 บาทนะก็ได้มาพร้อมกับไฟหน้าแบบ multi-reflector บางคนบอกว่าเป็นไฟหน้าตัวเก่าไม่ใช่มันเป็นไฟหน้าตัวใหม่ของปี 2022 นี่แหละ อันนี้รถเพิ่งลงมาใหม่ๆนะ Eco Sticker ยังไม่ได้แกะกันเลย นะครับ 610,000 บาทแล้ว ตอนเดียวกระบะตอนเดียวกระบะตอนเดียวเจ้าตัวเกรด S นะครับที่เป็นเจ้าตัวกระบะตอนเดียว 577,000 บาท 577,000 บาทนะ ตอนเดียวมันจะได้ครบรุ่น ตัว4ประตูเตี้ยไหมครบอย่างอีก4คันอู้ทำไมมันเลือกไม่ถูกเลย แคปสูงโอ้เอาแคปสูงไปสักคันดีกว่าเอาแคปสูงไปแทนคันไหนดีแคปสูงไปแทนคันไหนดี สปาร์คอ่ะได้5คันนั่นแหละไม่เป็นไร 577,000 เอาไปเอาเนี่ย เอาสปาร์คเอาสปาร์คไปเอาสปาร์คไปเอาตัว LDA เทาแลมโบไปแล้วก็เอาตัว Cab 4 1.9 เกรด LDA 788,000 บาทไป แล้วก็ 1.9 เกรด S ไป แล้วก็เจ้าตัว Z สีเทาแรมโบไป ทีนี้เราก็จะเอารถไปข้างหน้ากันทีละคัน มันต้องทีละคัน มันไปหลายคันพร้อมกันไม่ได้มันมาคนเดียว <laughs> หากุญแจก่อน หากุญแจเจ้าคันนี้เจอแล้ว มันก็เป็นเลขเครื่อง 4645 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ตัวเตี้ยนะ Space Cab 1.9 เกรด Z นะครับ ถึงมันจะเป็นตัวเตี้ยแต่ว่ามันก็มีสัญญาณกันขโมยมาให้นะ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวจะหาว่าตัวเตี้ยมันไม่มี เห็นไหม ปลดล็อก วันนี้บางคนบอกว่าหัวล้านเป็นอะไรมันร้องทั้งวันเลย แล้วก็ทีนี้นะครับ เราก็สามารถมาสตาร์ทได้ ไป เราไปกัน เดี๋ยวตัวกระจก อันนี้เราจะนั่นด้วยไฟฟ้านะ
ยนต์นอก คนไทยก็จะเรียกว่าเครื่องบิน คนไทยเรียกสนามบิน คนลาวก็เรียกสนามยนต์นะวะแต่ว่า
ข่าว Space Cab 1.9 เกรด Z เราจะจัดให้มันจอดอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่า cab มันสามารถเปิดได้เผื่อลูกค้าอยากลองเปิดปิดดูส่วนอีกคันหนึ่งนะครับ 4 ประตูก็คาดว่าเดี๋ยวจะเอามาขึ้นข้างบนเสียบกลางระหว่างเจ้าตัว ZP กับเจ้าตัว V-Cross M ที่จะเอาไปจอดเป็นคันต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA ตัวนี้จะเป็นสีเทาแรมโบนะครับ 735,000 บาท รุ่นนี้มันนะครับ มันจะมีสัญญาณกันขโมยมาให้เหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูกัน ฟึบ <laughs> มันไม่มี <laughs> รุ่นนี้ไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้นะครับ ก็ถ้าเราเลือกเข้าไปราคาไม่แพงแต่ว่าเราได้เบาะผ้าลายสปอร์ตมานะ จุดวางของเจ้าตัว Space Cab Highlander 1.9 LDA ก็จะถูกจอดเทียบกับเจ้าตัว Space Cab 1.9 เกรด Z ราคา 747,000 บาท ตัวนี้ 735,000 บาท เผื่อลูกค้าท่านใดนะครับ อยากจะเทียบรุ่นนี้สีนี้ดูด้วยกัน เอ้ยเอาตัวไหนดีตัวเตี้ยได้ตัวท็อปนะ ตัวสูงได้ตัวรองแต่มันได้ตัวสูงนะ และคันต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 เกรด LDA สีขาวไซบีเรียนนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 784,000 บาท 784,000 บาทนะ ตัวนี้เราจะได้ล้อแม็กซ์ขนาด 16 นิ้วไปเลย แล้วก็เป็นยาง Bridgestone ด้วย ได้รถ 4 ประตูด้วย โอเลขเครื่อง 9960 สวยมากๆ ไป เราเอาเขาขึ้นไปโชว์กันดีกว่า และตำแหน่งการวางของเจ้าตัว Cab 4 1.9 LDA นะครับ ก็จะมาจอดเสียบตรงกลางระหว่างเจ้า V Cross M 1,179,000 บาท สีขาวโดโลไมต์นะ แล้วก็เป็นสีขาวไซบีเรียนของเจ้าตัว 1.9 LDA และฝั่งนู้นก็จะเป็นขาวโดโลไมต์ 1.9 ZP นะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า เฮ้ย มันคิดได้ยังไงว่าเอาสีขาวมาจอดโชว์เรียงกัน <laughs> โอ้ เอาใครชอบขาวแบบไหนเดี๋ยวให้ดูมุมกว้างนิดนึงนะเอา ชอบขาวแบบไหนกัน ดู ZP LDA M คันสุดท้ายที่ได้ออกไปก็น่าจะเป็นเจ้าตัว 1.9 เกรด S ราคา 610,000 บาทคันนี้เลยทุกคน เพราะว่าที่จอดด้านหน้ามันก็เต็มแอดแตดแล้ว ส่วนใครจะดูตอนเดียวก็เดี๋ยวค่อยพาเข้ามาดูแล้วกันเนาะ รุ่นนี้นะครับมันไม่มี รีโมทมาให้ มันไม่มีรีโมทมาให้นะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเข้าไปภายในตัวรถง่ายมากเลยทุกคน เราก็บิดกุญแจมาฝั่งซ้าย เอ้ย มันบิดไม่ได้เพราะมันผิดดอก หากุญแจเจอแล้วมาบิดเลย ง่ายๆมากเพียงแค่ 2 ขั้นตอนเสียบกุญแจบิดไปฝั่งซ้าย 3 ขั้นตอนคือเปิดประตู แต่ว่ามันมีตัวกระจกไฟฟ้าให้นะ มันดีตรงนี้แหละ แล้วก็ไม่มี รีโมทก็ไม่เป็นไร โอ้รูอยู่ไหน มันมี central lock มาให้ และตอนนี้รถทุกคันก็ประจำตำแหน่งหมดแล้วทุกคนโอ้มันจัดรถได้สุดยอดมากเลยหัวล้าน เทาเทา แล้วก็ขาว ฝั่งนู้นก็ขาว ฝั่งนี้ก็ขาว ฝั่งนู้นก็ขาว โอ้ มันจัดรถยังไงของมันวะเนี่ย <laughs> โอ้ มันค่าสีได้สมบูรณ์แบบมากเลย มีอยู่ 2 สี อ่ะ โอเค ก็แค่นี้แหละ FC ก็เดี๋ยวค่อยหาสีใหม่มาโชว์ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย